หมู่บ้านแห่งหนึ่งห่างไกลตัวเมืองผู้คนในหมู่บ้านไม่ค่อยรักกันต่างหวังที่จะเป็นใหญ่ในหมู่บ้านเท่านั้นไปให้พ้นนะเจ้าปีศาจอย่าทำข้าเลยแกหนีข้าไปพ้นหรอกกับข้าเสียดีๆข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นไอ้ฝีบ้าไปให้พ้นบ้านข้านะแกอย่าขัดขืนข้านะไปกับข้าเสียดีๆข้าไม่ไปอย่าเข้ามาพี่เพชรเพชรนี้ฉันเองฝันร้านอีกละชี้ไปกินข้าวกันเถอะกับข้าวเสร็จแล้วเขาได้เป็นผู้ใหญ่บ้านยังไม่ถึงเดือนเลยเพราะผู้ใหญ่บ้านคนเดิมถูกเขาฆ่าตายขณะกำลังเข้าไปในเมืองช่วงนี้ทำให้ฝีฝันร้านบ่อยจังนั่งชี้หลายคืนมานี้พี่ฝันร้านเกือบทุกคืนเลย หลังกินข้าวเสร็จผู้ใหญ่เพชรก็ไปนั่งเล่นหน้าบ้านขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา มึงมาอีกแล้วหรือไอ้ฝีบ้าไอ้เพชรมึงฆ่ากูทำให้ผู้ใหญ่เพชรตกใจอย่างมากกำลังจะวิ่งหนีแต่ชายคนนั้นก็เรียกไว้ด้วยความตกใจผู้ใหญ่นี้ฉันไอ้จ่อยเองจำข้าไม่ได้หรืออ้าวแกเองหรือไอ้จ่อยโทษทีข้าคงตาฝาดไปเป็นอย่างไรบ้างเรื่องที่ข้าให้เองไป สืบเรียบร้อยไหมสบายมากเลยพี่ไม่มีใครสงสัยเราเลยใครจะมาสงสัยข้าในเมื่อข้าเป็นเพื่อนสนิทมันพี่เพชรได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสมใจแล้วอย่าลืมไอ้จ่อยคนนี้และข้าไม่ลืมหรอกนะไหนละที่ตกลงกันไว้มึงไม่ต้องห่วงไอ้จ่อยเดี๋ยวข้าจ้าข้าจะกระไหร่ให้นี้ไงเงินแกข้าเตรียมไว้ให้แล้วเข้ามาเอาชี้ไอ้จ่อยไอ้จ่อยก้มลงหยิบเงินก็ถูมีดปักลงกลางทันอาถีนผู้ใหญ่แทงข้าทำให้ข้าไม่โง่พอที่จะปล่อยแกไว้หรอกไอ้จ่อยมีแต่คนตายเท่านั้นที่จะพูดไม่ได้แล้วนางบัวก็เดินออกมาจากที่ซ่อนไอ้จ่อยมันตายแล้วใช่ไหมพี่เพชรรีบไปเอากระสอบมาให้พี่เลยเร็วๆเค หาเดี๋ยวคนมาเห็นแล้วสองผัวเมียก็เอาศพไปฝังไว้หลังบ้านเฮ้ยเรียบร้อยแล้วต่อไปคงไม่มีใครรู้เรื่องเราแล้วนะพี่เพชรใช่ต่อไปนี้ความฝันของเราก็เป็นจริงงอเสียทีแม้พี่จะเสียเพื่อนไปสองคนก็ตามแล้วคืนนั้นทั้งสองคนก็กลับเข้ามามานอนอย่างมีความสุขตกดึกขณะที่ทั้งสองหลับสนิทกันอยู่ไอ้เพชรไอ้เพื่อนทรยศวันนี้กูจะมาเอาชีวิตมึง โอ้ไอ้ต่ายไอ้จ่อยปีศาจทั้งสองเดินตรงเข้ามาหาผู้ใหญ่เพชรด้วยดวงตาแดงก่ำด้วยแรงอาฆาต มึงทั้งสองอย่าเข้ามานะไม่งั้นมึงทั้งสองได้ตายรอบสองแน่ฮีฮีมึงจะตายแล้วยังปากดีอีกนะไอ้เพชรปีศาจทั้งสองหัวเราะด้วยเสียงดังก้องแทงมาเลยชี้ไอ้เพชรไอ้เพื่อนฆาตกรด้วยความกลัวจนลืมสติทำให้มันมองไม่เห็นว่าที่มันแทงคือเมียมันเองตายอีกหนเธอมึงแล้วผู้ใหญ่เพชรก็ตายสติเมื่อได้ยินเสียงร้องของเมียโอ้พี่เพชรฆ่าฉันทำไม่ไม่จริงพี่พี่ไม่ได้ทำพ่อบัวพี่ฆ่าปีศาจแล้วมันกลายเป็นเองได้อย่างไรคืนนี้เราต้องเอาบัวไปฝังเดี๋ยวมีคนมาเห็นเดี๋ยวเราติดคุกแน่ๆถ้ามีคนมาเห็นว่าแล้วเขาก็เอาศพของเมียไปฝังไว้ที่หลังบอ ฮานเหมือนกับคนอื่นๆที่เขาฆ่าแล้วเขาก็คิดว่าจะบอกชาวบ้านอย่างไรดีนะผู้ใหญ่เพชรทำลายหลักฐานแล้วก็เข้าบ้านทำตามปกติแล้วผู้ใหญ่เพชรก็เข้าบ้านนอนพอหลับก็ฝันทุกคืนฝันเห็นไอ้ต่ายและไอ้จ่อยเลยคิดได้เราไม่น่า อยากเป็นผู้ใหญ่เลยแต่ผู้ใหญ่เพชรเลยลองเปลี่ยนวิธีนอนจากกลางคืนเป็นกลางวันดูบ้างงอว่าจะฝันแบบกลางคืนไหมแล้วผู้ใหญ่เพชรก็ล้มตัวนอนหน้าบ้านและหลับไปด้วยความอ่อนเพลียเผอิญวันนี้ชาวบ้านนัดกันมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่เพชรเอาพวกเรารีบไปกันเถอะไปกันช้าเดี๋ยวไม่เจอผู้ใหญ่เพชรหรอกไม่นานชาวบ้านก็มาถึงบ้านผู้ใหญ่เพชรนั้นไงผู้ใหญ่นอนอยู่นั้นไปเข้าไปดูกันหน่อยพวกเราผู้ใหญ่ๆทำไม่มานอนอยู่ตรงนี้ไม่สบายหรือเปล่าผู้ใหญ่เพชรสะดุ้งตื่นทันทีพอตื่นขึ้นก็มองเห็นชาวบ้านเป็นปีศาจเต็มไปหมดเอาชีวิตข้าคืนมาพี่เพ ช้อนข้าฉันทำไม่ไอ้ต่ายอย่าเข้ามานะข้าไม่ได้ตั้งใจกูจะแก้แค้นมึงไอ้เพชรส่วนฉันจะเอาพี่เพชรไปอยู่ด้วยฮ่าฮ่าด้วยความกลัวผู้ใหญ่เพชรจึงลุกขึ้นวิ่งหนีอย่าเข้ามานะข้ากลัวแล้วผู้ใหญ่ชาวบ้านเห็นดังนั้นก็แปลกใจจึงวิ่งตามผู้ใหญ่เพชรไปเดี๋ยวผู้ใหญ่จะไปไหนสงสัยผู้ใหญ่จะเป็นบ้าแน่ๆเลย พวก มึงตามกูมาทำให้กูไม่ยอมให้พวกมึงฆ่ากูหรอกแล้วผู้ใหญ่ก็ดึงมีดออกมาจาเอวพวกมึงไม่มีวันฆ่ากูได้หรอก ไอ้คนช่างกูจะฆ่ามึงไม่มีวันหรอกไอ้ต่ายว่าแล้วผู้ใหญ่เพชรก็เงื้อมีดแทงตัวเองทันทีอย่าผู้ใหญ่แล้วชาวบ้านก็รู้ว่าที่แท้ผู้ใหญ่เพชรอยู่เบื้องหลังของการตายของทุกคนเพื่อที่จะได้เป็นผู้ใหญ่นั้นเองบาปกรรมทันตาจริงๆเพื่ออำนาจทำได้ทุกอย่างเวรกรรมจริงๆ